ฮีฮ่า ฮีฮ่ามาช อาปาเช่ 08
ครับพี่น้องครับตอนนี้มาอยู่ที่ประกาศิตฟาร์มครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับตอนนี้นะหมูหันพาพี่น้องเบิ้งง่วงงามพี่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับหันให้พี่น้องเบิ้งในสายตาคือผมมักก็คือตะหนอกตั้งตรงครับอ้าวพี่ครับถามหน่อยครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มาร์ 008 อาปาเช่ครับ
มาร์008อาบาเช่ขออนุญาตไล่สายนะครับตัวนี้พ่อเขาตัวไหนครับ
พ่ออาปาเช่1/50ครับ
พ่อคืออาบาเช่1/50แล้วแม่เขาล่ะครับ
แม่คือวินเชสเตอร์แมกนัม99/3ครับ
แสดงว่าพวกส่วนใหญ่คือจะเป็นสายที่อมตะเนาะวินเชสเตอร์ 999แล้วอาบาเช่นะครับ
ใช่ครับ ตำนานครับพ่อก็เพิ่งเสียไปครับ
ครับเป็นตำนานวัวคือพูดง่ายว่าสายวัวพ่อพันธุ์ในประเทศไทย เกิน 50% ของประเทศไทยพูดได้ไหมก็จะเป็นสายวินเชสเตอร์เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่คือมันทำไมถึงเด่นเรื่องวินเชสเตอร์ทำไมคนถึงนำเข้ามาครับ
ก็เขาได้ ผลงานนะครับผลงานของลูกของวินเชสเตอร์นี่จะเป็นลูกที่สวยมากนะ
ครับ
ทั้งโครงสร้างทั้งสี
ครับ
ทั้งอะไรจะสวยครับ
ครับ
ก็เลยเป็นที่นิยมของเกษตรกรทาง เมืองไทยเราครับ
ครับพูดง่ายว่าเรื่องเม็ดสีนะครับตัวพูดง่ายเรื่องเม็ดสีแล้วตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องโครงสร้างเนาะ
โครงสร้างครับ
แล้วก็ผมส่วนที่ผมชอบคือเป็นวัวที่ตะหนอกตั้งตรงเลยคือเป็นเพราะว่าวัวที่ส่วนใหญ่ถ้ามันตะหนอกใหญ่มันจะล้ม
ครับ
หรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาแต่ตัวนี้คือตะหนอกมันตั้งตรงนะครับแล้ว
ครับ ไม่มีล้มครับ
ไม่ล้มนะครับแล้วก็สีคือพูดง่ายว่าคอนี่คือดำเลยนะครับ
ครับ
แล้วพวกนี้ถ้าเป็นวัวพันธุ์แบบสีแบบนี้นะครับจะเก็บเม็ดสีเรื่องการส่งลูกคือลูกต้องแดงอย่างแสบตาแน่นอน
ครับ
ตัวนี้คือตะหนอกตั้งตรงครับแล้วก็ หนังหนาเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นคืออะไรบ้าง ดูด้วยสายตาแล้ว
ก็โครงสร้างความยาวครับความยาวความลึกนะครับ
นี่คือให้ดูใกล้ๆครับทีนี้หน้าหล่อเนาะนะครับแล้วก็ตะหนอกตั้งตรงครับแล้วก็
เหมือนพ่อครับตัวนี้เหมือน1/50ครับ
เหมือนพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็คือจุดเด่นก็คือเรื่องโครงสร้างลำตัวที่ยาวแล้วก็กระดูกไม่ใหญ่มากเกินไป
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะวัวทั้งนี้ถ้ามันกระดูกใหญ่
อาปาเช่จะเป็นอย่างนี้หมูหัน
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือพวกนี้มันจะได้เนื้อมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือพูดง่ายว่าไม่ต้องไปทำโครงสร้างก่อนแต่ว่าได้เรื่องความสวยงามเนื้อเม็ดสีนะครับลำตัวคือพูดง่ายว่าเขาลำตัวเขายาวแต่ทีนี้ตะหนอกมันใหญ่มันตั้งตรงมาเลยเหมือนมันเขาสั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ท้ายก็สวยนะครับ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็หางก็ลากยาวนะครับตัวนี้เขาอายุกี่ปีครับตอนนี้ครับประมาณ
ตอนนี้ 4 ปีเต็มครับ
4 ปีเต็มมีผลงานหรือยังครับตัวนี้
โอ้ทั่วประเทศไทยครับผลงานออกมา
ทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะทั่วประเทศไทยเลยตัวนี้นะครับสิ่งที่เขามีผลงานที่ชาวบ้านเปิดใจใช้คือ
น้ำเชื้อครับ
น้ำเชื้อคือ
อันดับแรกคือน้ำเชื้อแข็งแรงเข้มข้นแล้วก็ผสมติดง่าย แทบไม่ได้ซ้ำครับหมอแต่ละคน
คือพูดง่ายว่าสิ่งที่หมอสมเทียมเอาไปใช้แล้วที่ติดใจคือไม่ต้องซ้ำ
รีวิว ใช่ครับ
ก็พูดง่ายว่าเอาไปโป้งเดียวติดโป้งเดียวติดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
มันเลยทำให้หมอไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ก็
ไม่ต้องคือบางทีเอาตัวบางตัวไปน้ำเชื้อไม่แข็งแรงมันก็ทำผสมติดยาก
ครับ
แต่ตัวเนี้ยคือน้ำเชื้อเขาแข็งแรง
ครับ
โอเคแต่ว่าส่วนใหญ่วัวทุกตัวก็ผ่านศูนย์รีดมาตรฐานหมดนะครับแต่ว่าทีเนี้ยคือจุดเด่นคือน้ำเชื้อเขาแข็งแรงเพราะว่าด้วยการที่ เขามีความสมบูรณ์เนาะ
ครับตัวนี้เข้าสู่รีดมาตรฐานของเวทอนงฟาร์มครับ
ประมาณ โอเคแสดงว่าคือเราเข้าสู่มาตรฐานนะครับมันทำให้เขาสามารถรีดน้ำเชื้อได้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่วัวที่รีดน้ำเชื้อที่ขายต้องผ่านศูนย์มาตรฐานเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะตัวนี้นะครับผมน้ำเชื้อขายไงครับตัวนี้ครับ
ก็ราคาเกษตรกรครับ จับต้องได้เลยครับตัวนี้ถูก <laughs> ใช่ครับขายถูกครับ
ถูกเลยใช่ไหมครับ เอาเดี๋ยวพี่ลองให้เขา ไปทางนี้ดูครับ ราคาเกษตรกรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าเขามีความเชื่องเลยนี่เห็นไหมครับสวยนะครับนี่จริงๆเขาก็สวยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยืนดีมากตัวนี้นะเมื่อกี้ผมต้องการให้เห็นเบอร์เฉยๆครับตัวนี้
ครับ
ราคาน้ำเชื้อครับตัวนี้ครับ
ก็ขายเกษตรกรครับหมูหัน
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ชุดไม่กี่บาทครับ
ชุดหนึ่งไม่กี่บาท
หลอดละ 100 ครับหลอดละ100ครับหลอดละ100ครับ
หลอดละ 100ก็คือพูดง่ายว่าชุดหนึ่ง 1,000 บาท กี่หลอดครับ
ก็15หลอดครับ
เอาชุดหนึ่ง 1,000 บาท15หลอดครับตัวนี้ครับก็ถือว่าได้วัวที่พันธุกรรมอย่างดีนะครับเม็ดสีสวยตะหนอกตั้งตรงตัวนี้คือการันตีเลยว่าถ้าใส่แม่อะไรก็ต้องออกสีแดงแน่นอนเพราะว่าโบ๊ทเข้มนะมีความโบ๊ทนะครับแล้วก็ตะหนอกตั้งตรงครับแล้วก็ทุกอย่างคือผมมองว่าน่าจะถูกใจพี่น้องเกษตรกรคนที่ชอบวัวแดงแน่นอน ตัวนี้นะครับ
ผลงานดีครับผลงานดีลูกออกมา สูงยาวแล้วก็จะย่นครับยิ่งโตยิ่งย่นครับ
ยิ่งโตยิ่งย่น
ใช่ครับ
แสดงว่าคือตอนออกมาคืออัตราการคลอดง่ายเพราะมันกระดูกไม่ใหญ่เนาะ
ออกมาแรกคลอดง่ายครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้แล้วก็ไม่ใหญ่แล้วทีนี้มันก็คลอดได้ง่ายแล้วทีนี้มาใหญ่ข้างนอกวันนี้ครับ
ใช่ครับยิ่ง 1 เดือน2
แล้ว
เดือน3 เดือนจะย่นมาเลยครับ
อ๋อ
วัวชาวบ้านครับถูกใจเกษตรกรเลยครับเท่าที่เห็น
คือชาวบ้านชอบสไตล์นี้
ใช่ครับ
คือโครงสร้างไม่ใหญ่กระดูกไม่ใหญ่แต่ว่าเนื้อเยอะ
ครับ
แล้วก็สีดี
ครับ
คือขอแค่สีแดง
ครับ
แล้วก็เนื้อเยอะแล้วมันก็ขายได้ง่ายเนาะเอาถ้าใครสนใจน้ำเชื้อสามารถติดต่อไงบ้างครับ
ก็สวนมะนาวพิลาวัน Facebook ครับ
ครับ
สวนมะนาวพิลาวันแล้วก็โทรศัพท์ 0843322219 ครับ
ครับ
ก็อำเภอเมืองขอนแก่น
ครับ
มาได้เลยครับมาดูตัวได้ครับ
เนาะแต่ว่าตัวจริงสวยมากแต่ว่าอย่างนี้ครับผมขออนุญาตออกตัวก่อนหมูหันไปถ่ายรูปวัวตามตลาดนัดนะครับแล้วก็บอกว่าวัวตัวนี้ราคาเท่านี้เขาบอกว่าวัวตัวเล็กทำไมแพงจังแต่จริงๆอ่ะกล้องผมอ่ะมันไม่ได้ผมไม่ได้ไปขยายกล้องหรือไม่ทำไปเกลี่ยสีมันทำให้มันไม่สวยแต่ตัวจริงอ่ะสวยกว่าในกล้องนะครับอันนี้ขออนุญาตนำเรียนก่อนวันนี้ครับอ้าวถ้าใครสนใจก็มาที่พี่นะประกาศิตฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับตามเบอร์โทรที่แจ้งไปข้างต้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ